สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆสายตัวเลขทุกๆท่าน คลิปนี้เรามาดู เพิ่มเติมของ รูป original รูป original ก็คือรูปของเว็บไซต์รูปในเว็บไซต์ที่พวกเราเคยดู ในต้นงวด ที่ผ่านๆมางวดนี้เขาไม่ได้แปะไม่ได้แปะให้มาตั้งประมาณ 10 วันนู่นแหละ8-9 วัน 10 วันไม่ได้แปะให้ก็เลย ดูรูปจริงกันมาก่อนเนาะ ทีนี้ วันนี้ก็เลย มีโอกาสพามาดูก่อน พามาดูรูป original ก็คือรูปในเว็บไซต์นั่นแหละ ไม่รู้เขาเอามาแปะให้วันไหนเพราะคิดว่าเขาไม่แปะให้แล้วสำหรับงวดนี้ก็เลยไม่ได้ดูน่าจะประมาณ 3-4 วันที่แล้ว ก็คงประมาณนี้แหละ 3-4 วันที่แล้ว ทีนี้เราก็เลย ต้องกลับมาดูยังไงก็ต้องดูรูป original รูปในเว็บไซต์นั่นแหละทั้งของ สลากปกติอันนี้เป็นรูปของสลากปกติ แล้วก็การกุศลก็คงคล้ายๆเดิมมาแหละประมาณนั้น เนาะพวกเราเห็นเนาะ รูป original อันนี้ผมปรับสีขึ้นหน่อยนึงเพราะของเขา ในเว็บไซต์ของเขาก็คงยังทำเป็นสี ค่อนข้างสีจางอยู่เพราะว่าอยู่ในช่วงไว้อาลัยของข้าราชการเขา ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นรูปจริงของผมแหละที่ถ่ายมา เอามันก็คงไม่ได้ต่างกันมากหรอกจากที่เคยทำไว้เนาะ แล้วผมจะลงรายละเอียดให้ ลงรายละเอียดของ อันนี้มีพวกเราน่าจะ ความทรงจำเดิมในคลิปก่อนนะน่าจะจำได้อยู่เนาะ อันนี้ก็93 ปีปีนี้ก็93 ปีพอดีเปลี่ยนแปลงการปกครองของ รัฐธรรมนูญไทยนี่แหละของ จาก2475มาครบปีที่93แล้วนะ93ใครชอบ93 36อะไรก็ว่ากันไปเขียนประมาณนั้น ส่วนตัวเลขตัวเลขแฝงของเรา เข้าสู่ตัวเลขแฝงของเราพวกเราเห็นแล้วเห็นง่ายเลย มองตรงนี้เห็นง่ายเลยเนาะ ดูตรงไหนมั่งเดี๋ยวผมนี่ตรงนี้อันนี้ ตรงนี้ก่อน ในนี้ผมพิมพ์ให้ว่า2723 223 723 722ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเดียวกันหมดเลยเป็นเลขคล้ายๆกันเนาะคือมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมอันนี้เป็นรูป original รูปในเว็บไซต์ก็คือมองตรงนี้มองตรงนี้เราเห็นเลย มองตรงนี้เห็นเลย ใช่ไหม ไม่ปฏิเสธนะว่าตัวเลขที่มันจะเป็นอย่างนี้ มันน่าจะเห็นอยู่ประมาณ4ตัวเลขนั่นแหละ ก็คือถ้าเรามองเป็นสีน้ำตาลน่ะ2 7 2 3เห็นไหม27 27 23ก็เป็นกลุ่มสีตัวเลขนี้ ใช่เนาะตรงนี้2723หรือถ้ามองเป็นสีออกโทนสว่างก็เป็น723 722อะไรประมาณนี้แหละใน723 722ผมก็เลยพิมพ์ให้มันเป็นตัวเลขกลุ่มเดียวกัน7 2723นี่223ได้ไหม ก็คล้ายๆคล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ ชัดอยู่เนาะเดี๋ยวผมขยายให้ดูนิดนึง ตรงนี้นะอยู่ตรงรัฐธรรมนูญเนี่ยนะเนี่ยเขาบอก10 ธันวาวันรัฐธรรมนูญเนี่ยเราดูตรงรัฐธรรมนูญเนี่ยว่ามันใช่หรือเปล่า2723ตาผมเห็น2723แล้วก็723 722 223อะไรนี่แหละตามประมาณนี้ ใช่ไหมพวกท่านพิจารณาดูดีๆตาผมเห็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย โอเคเนาะนี่คือตรงนี้อันในชุดนี้คืออยู่ตรงนี้เลย อันนี้เป็นรูปจากเว็บไซต์เขารูป original รูปต้นฉบับเขา อันนี้รูปต้นฉบับ ไม่ใช่รูปในปกสลากนะอันนี้รูปต้นฉบับ เป็นรูปที่นั่นแหละรู้แหละ original นะ โอเคเนาะประมาณนี้มันมี2รูปแหละ อันนี้ผมปรับให้ชัดเจน แล้วทีนี้9868 9868มันมีอันนี้ตาผมเป็นความรู้สึก ส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล9868ตรงไหนไม่รู้ ใช่ไหม ก็มันคล้ายๆผมดูตรงพานนั่นแหละผมดูตรงพาน9868มันหลอกตาผมว่ามันเหมือนผมก็เลยมองไปอย่างนี้แหละอันเนี้ยก็คือเหมือน9มองตรงพานตรงเนี้ยมันหลอก สีมันจะหลอกตาหน่อยนึง เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมองอย่างเงี้ยมันเป็น9แต่พวกแถวเนี้ยอาจจะเป็นเลขอื่นพวกท่านก็มองดูได้เหมือนแล้วแต่พวกท่านจะมองเป็นอาจจะเป็น91ก็ได้ ใช่ไหม แต่ว่าพานมันพานเนี่ยมันมี2ชั้นเป็นพานแล้วมีคอดตรงกลาง มัน2ชั้นคอดตรงกลางมันก็ต้องเป็นเลข8แต่เลข8ผมมองเป็นตรงๆเลข8ก็มองอย่างนี้นี่เลข8มันคอดตรงกลางนี่เป็นพานเนี่ยมันคอดตรงกลาง ผมก็เลยมองเป็น8เฉยๆนี่แหละ9868ถ้า6ก็คือมองตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่มันเป็นเลข6ตรงนี้ อันนี้มองผมมองเป็น8หรือพวกท่านจะมองตรงนี้เป็น1ก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมพิมพ์ที่ผมพิมพ์ผมพิมพ์ตรงเฉพาะตรงพานนี้ หรือพวกท่านจะมองเป็นเลขอื่นก็ได้นะ แต่ตรงนี้ <laughs> มันหลอกตาอันนี้รูป original มันหลอกตาหรือเปล่า ค่อนข้างชัดอยู่เนาะ หรือยังไง ชัดอยู่แล้วอย่างนี้เป็นตัวเลขกันเลยอันนี้เป็น6กันแหละ นะผมก็เลยมองหรือจะเป็น16ได้ไหม ไม่รู้นะ อันนี้แต่ผมมองเป็นนี่ มองประมาณนี้มันก็ มีอยู่แหละเคยทำให้ดูอยู่เนาะแล้วก็อะไรเนี่ย161 141 191เนี่ย ชุดใหญ่ๆเนี่ย มันอาจจะเมื่อกี้อาจจะมี เป็น61หรืออะไรไม่รู้เนี่ยแต่ผมมองเป็น68เพราะพานมันคอดกลางโอเคเนาะ พูดย้ำๆซ้ำๆเพื่อให้ เห็นภาพว่าผมมองอย่างนี้ผมมองอย่างนี้เห็นตรงนี้ โอเคเนาะ ชัดเจนตรงนี้ชัดเจนแล้ว9กับ6เนี่ยชัดเจน ตัวเลขตรงนี้ก็เห็นชัดเจนไปแล้วแต่8ก็ เขาเข้าใจแหละเข้าใจแหละ โอเคไป ขยับไปอีก ขยับมา15 14 150 15 14 150เมื่อกี้พูดไปแล้วเมื่อกี้พูดไปมีติดเป็น14หรือ16หรือ19นี่ใช่ไหม พูดไปแล้วในคลิปก่อนก็ทำไปแล้วตัวใหญ่ๆนี่แหละเรามองตรงปีกนี่แหละ ถ้ามองอย่างเงี้ยมองตรงเงี้ยนี่1ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็น6 1ถ้ามองกลับกันอ่ะก็จะเป็น141ใช่ไหม เนี่ยนะถ้ามองอย่างเงี้ยต้องเป็น1 4 1อย่างนี้อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วก็150 15ตรงไหนทีนี้เราเห็นแล้วมองตรงนี้เป็นเลข5แล้ว นี่ตรงนี้เป็นเลข5นะ เลข5สีขาวเรามองตรงฐานนี่ตรงนี้เป็นเลข5ตรงอื่นก็ตรงนี้เป็นเลข14หรือ19นี่แหละก็พูดไปแล้ว นี่1เลข1ตรงนี้สีขาวๆนี่ขาวเหมือนกัน สีขาวเหมือนกันขาวตรงนี้นี่เลข1ตาผมเป็นเลข1ตรงนี้เป็นเลข5ผมก็เลยพิมพ์มา15 1 105ผมก็เลย150ผมก็เลยพิมพ์อย่างนี้ หรือจะมอง1อย่างนี้0ตรงนี้อันนี้5ตรงนี้ได้ไหม <laughs> ดึงเรื่องเงินเห็นตัวเลขดึงเรื่องเงินจริงๆมันเห็นแหละ3ตัว150ตรงนี้แหละก็คืออยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงเสานี่150นี่อยู่ตรงนี้150ชัดๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าเลข5เนี่ยมันชัดอยู่ตรง1ก็ชัดแต่ถ้า0ก็คงอยู่ นี่แหละที่ผมดึงทำให้ เป็น150แหละจริงๆมองอยู่ตรงนี้นี่150 บอกท่านมองดูดีๆมันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่านี่หนึ่ง หรือจะเป็น8แต่ผมมองว่ามัน ก็ได้แหละแต่ว่า มองมาอย่างเงี้ย850ได้ไหมล่ะหรือ150หรือ850ก็ดูดีๆตรงนี้ดูดีๆเพื่อนดูดีๆแต่มันเห็น50แล้วเห็น5แหละนี่5นี่ชัดนี่3โลก ชัดสุดเลย1,000,000%สีขาวนี่สีขาวตรงฐานนี่ เป็นเลข5ตรงนี้ก็เป็นเลข1โอเคเนาะ โอเคส่วนตรงอื่น ก็จะมี น่าจะหลอกๆแล้วมันเห็นไม่หมดแหละมันจะหลอกๆเรา ก็เห็นอยู่เล็กๆน้อยๆเล็กๆเราก็คง เลือกอันใหญ่ก่อน โอเค แต่ส่วนธงยังไม่ได้พูดเลยส่วนเนาะ ธงก็พวกท่านดูพิจารณาดูก็มี ของ3ของอะไรนี่แหละมันก็ดูเราเห็นอยู่ว่าเป็นคงเป็นเลข3ตรงนี้อาจจะมีเลข4เลขอะไร คล้ายๆไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้แหละส่วนตัวของผมประมาณนี้สำหรับ รูป original รูปเว็บไซต์เพิ่มเติมมา งวดนี้ก็คงมีออมสิน มีออมสินมีธกส.แล้วก็ สลากกินแบ่งรัฐบาล มี3อย่างเนาะ งวดกลางเดือนมี3อย่างธกส.ออมสิน สลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นปกติของพวกเราออมสินและธกส.ก็ เป็นปกตินะอันนี้ผมพูดว่าเป็นปกติงวดนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันแล้วปกติเขาก็มาเอาที่นี่แหละออมสินกับธกส.ก็มาเอาที่นี่ออกทุกงวดทุกงวดนะผม บอกว่าทุกงวดแต่งวดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ต้องพูดเป็นประจำ แล้วก็มีของรัฐบาลปกติของพวกเรา3อย่างงวดนี้มี3อย่าง พวกท่านก็ ชั่งใจดูพิจารณาดูปักหมุด ส่วนปักหมุด ปักหมุดอาจจะมา พรุ่งนี้อาจจะมาพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่มาพรุ่งนี้ก็คงมาวันนี้มี2วันแค่นั้นแหละอย่างช้าสุดก็คง ประมาณ3 โมงพรุ่งนี้ อย่างช้าสุดนะ โดยประมาณ แต่คงอาจจะมาอยากให้มาวันนี้อยากให้มาวันนี้ เพื่อที่จะให้พวกเรามีเวลาพิจารณาดู อันนี้เป็นรูปจริงแหละผมถ่ายมาอันนี้เป็นสีมันอาจค่อนข้างเลอะสักนิดนึง ก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรแต่พวกเราก็เห็นอยู่ รูปจริงอ่ะดูสักหน่อยนึงดูสักหน่อยนึงนะ ก็เห็นแต่เลข5แหละตรงเนี่ย5 5 5 5เลข5เห็นเลข5นี่เห็นเหมือนเลข7เลขอะไรเนี่ย ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละก็เห็นอยู่ นั่นแหละก็เห็นเลข5เรียงๆกันอยู่ซ้อนๆกันอยู่เหมือนตัว S โอเค อันนี้ก็ค่อนข้างชัดอยู่ว่าเป็น 03 มี 03 038 03 นี่แหละ ถ้าเขาไม่หลอกเรานะ ก็คงจะมีอยู่นี่อย่างเงี้ย3อย่างเงี้ยก็ต้องเป็น8เป็นพานเนี่ยก็ต้องเป็น8อยู่แล้ว อ่ะโอเค พูดไปมากก็จะไปมาก พูดไปมากมันก็จะไปมาก ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ก็ อันเดียวกันกับรัฐธรรมนูญนั่นแหละ2475เนาะพูดไปแล้ว2475แต่อันนี้เป็นของ ตัวเลขของ ชิงทองของซีเกม ชิงทองของซีเกมซึ่ง <laughs> ตัวเลขมันอาจจะสลับกันหน่อยนึงแต่เป็นชุดเดียวกันนั่นแหละมันเกิดความผิดพลาดบางประการโอเคเนาะ ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์มีกำไรทุกๆท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ